หนาว อ้าย อุ้ยหนาว เดี๋ยวดูความหนาวครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับ 16 องศาครับขับมอเตอร์ไซค์มา ยังหนาวเลย นะครับ 16 องศา 6 โมง นะครับถึงหมายแล้ว ครับปลากระสูบขึ้นแล้วนะครับนู่นนะครับข้างนอกครับ ปลาอะไรกัดผิวน้ำก็จะลองไปตีเป็น sinking ก่อนนะครับ ก็จะเอาเป็นสี นะครับขึ้นอยู่ข้างปลากระโทนนะครับ เอาเกี่ยวกันอีกแล้ว โอ้ย นะครับผมก็จะลองเป็น sinking ป๋าหนวดนะครับ นะครับ สีขาวนีออนนะครับก็จะเอาสีใกล้ๆใกล้เคียงธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามันไล่กัดลูกปลานะครับ มือแข็งครับ มันขึ้นอยู่หลังปลากระโทนนะครับ จะลองดูว่า จะกัดไหมนะครับ โอ้ยมือแข็ง ตีตกไหนไม่รู้ นะครับอันนี้ผมก็ ถ้าเกิดตีเช้าๆแล้วเนี่ยผมยังไม่ปล่อยจมนะผมจะลองตี ผิวน้ำดูนะครับเพราะปลากระสูบมันไล่กัดลูกปลานะครับ ข้างบนมันก็มีคนมา พวกครับ สงสัยจะเมามา ทางนู้นก็มีนะ นักตกปลาตกอยู่ 2-3 คนนะครับ ลองดูครับว่าจะได้แต้มไหมนะครับวันนี้ ตอนเขามามันกินดีนะครับแต่ตอนผมมาไม่รู้มันจะกินหรือเปล่า ผิวน้ำไม่ได้ผลนะครับ เราก็จะ ลอง ดำน้ำลงไปหามันดูครับ จะใช้เป็นเบิร์นนะครับ เบิร์นขนาด6 เซนนะครับผม ลองดูครับ ดำลงไปหามันเลยครับมันไม่ยอมขึ้นมากินเรา มือแข็งหมดแล้วครับ หนาว ไม่น่าห้าวเลย รถยนต์มีไม่ขับครับอยากขับมอไซค์มาครับ ได้ใจเลยครับ หนาว ขึ้นนะแต่ตัวเล็กนะครับ ตรงที่นานาเขายืนเฝ้าอยู่ตรงนู้น ขึ้นดีครับ ทางนู้นครับดู3 คนนะครับ ขึ้นดีมากเลยปลา แต่ไม่รู้ว่ากินไหมนะครับดูกัดเหยื่อไหม ตรงนี้ยังไม่เห็นปลาใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นมีตัวเล็กๆขึ้น 2-3 ตัวครับ หนาว เดี๋ยวลองไปตีอ้อมหลัง ปลากระโทนครับ เรือปลาอยู่ ชิด คอปลากระโทนครับ โอ้ยหนาว ตีไม่เข้าอีก โอ้ยหนาว มือซีดเลยครับ นี่ครับ หนาวจริงครับ โดนแล้วครับ ตัวเล็กครับตัวนี้ โอ้โหไม่เล็กแล้วครับแบบนี้ มือก็แข็งครับ โอ้ ใส่รับแขก โอ้โห ตัวไม่ใหญ่ครับเอาเราเกี่ยวกิ่งไม้ข้างล่างแล้วเอา หินโอ้โหตัว เกี่ยวหรือเปล่าทำไมแรงที่จุงเลย โอ้ยเกี่ยวนะ ไม่น่าล่ะแรงดีเหลือเกิน มาแล้วครับเปิดหัว โอ้ยหนาว เกี่ยวท้องนี่เอง ไม่น่าล่ะแรงดีดี โอ้ยหนาว หลุดไปเลยหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้ เกือบหมดแดก โอ้ย เดี๋ยวครับผมมีขึ้นอีกตัวนึง ลองตีก่อน เดี๋ยวค่อยจับปลา ปลาก็จะลงน้ำ ปลาตรงนี้ก็อยากจะตี ชีวิต โอ้ย นี่นะครับกัดเป็นเบิร์นนะครับ เบิร์น6 เซนนะครับ สีใสโฮโลแกรมนะครับผม เหยื่อผมเองครับ แต้มแรกกระสูบ ไซส์แหวนนะครับนี่ครับ นี่ผม เอาครับเก็บไปก่อนครับ หาปลาล่าปีใหม่ครับ ที่ใส่ปลามันจะลงมาด้วยอยู่ข้างบน ขึ้นไปเอาที่ใส่ปลาแป๊บนะครับ ปลากำลัง มาครับ โอ้ย เห็นตัวใหญ่ไล่กัดแล้ว เหนื่อย วิ่งขึ้นไปเอากระชังครับ หอบเลย หาแต้มต่อไปครับ นาเขาเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ปลาขึ้นครับ มันก็ขึ้นนะ ขึ้นทั่วครับตอนนี้ ขึ้นเต็มครับ แต่อยู่ที่จะกินหรือเปล่านะครับ เหนื่อย ตีผมก็ตีเหมือนเดิมนะครับตีปล่อยจมลงพื้นนะครับ ตีปล่อยจมครับ พอเหยื่อหยุดถึงพื้นแล้วก็เคาะ มานะครับค่อยๆเคาะช้าๆนะครับ ให้เหยื่อรักษาระดับไว้ที่ลึกที่สุดเท่าที่มันจะลึกได้นะครับ เพราะปลามันกินลึกนะครับผม ก็เคาะช้าๆนะครับ เรื่อยๆ เคาะแค่พอให้เหยื่อรู้สึกว่าเหยื่อมัน ดิ้นนะครับเหยื่อมันสะบัดก็พอครับ เคาะ1 2ปล่อย1 2ปล่อยนะครับ